วาลีสวาลีเนาะสองหางแยกให้เบ <ale> <radas heartbreaking igue> so <asted> <comm> ิ้งเนาะมื่อนี้เฮาสิฟ้าไปย้ำกับเนาะกับไซนูมาเบิ้งสิมาอันเนาะแปดอันเนาะแปดอันกับเบิ้งว่าสิไลนูหรือว่าอะไรหอกอะไในจังไรเนาะแปดอันเนาะแปดอันกับหลักเฮาสิฟ้าไปเบิ้งว่าสิไลโบแปดอันนี่เนาะก่อนไปเบิ้งก็เนาะอย่าลืมกด ซับสไคร์กดไลค์กดแชรเเ์เรืเอยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ห่างเนาะจะเห็ดขีดไม่ต่อไปเนาะไม่ต้องไล่ขอเชิญครับเบิเ่งครับโซมไยเนาะไป มีเฟอร์เคยเห็นบ่เนาะดองไม้สนิทนี้เนาะเขาเอิ้นว่าลอกหญ้า3สีเนาะมีเต็มมีแต่หญ้าอันนี้ตอนนี้เฮาเนาะกําลังสิมาฮอดกับล้างทําอิดแล้วเนาะเบิ่งว่าสิไหลบ่เนาะ Màu mát lắm Láng thứ 2 Oh Mát thế Nó nhắng nè Oh นูว้ายที่นี่เนาะนูว้ายดรวอวันนุ้ยทำนี่แหละไปเบิ่งล้างต่อไปเลยเนาะตอนนี้ล้างที่สามโอ้โหมนันแล้วเนาะนุ้ยทำร้านเนาะในสองตัวละเลย กำลังเบิ้งล้างต่อไปนะสบายบ้างเนาโอ้ได้อีดีได้ตัวยังนี่โอ้ตัดจอนเนาะตะะัดจอนอีกแล้วเอ้าเนาะคือบันทึกกับได้มาตายแฝกเลย มันถืงมองไล่มันเนาะนอนดิจังซี่เลยลนะเนาะมันบมดมันถืงเดาออกไล่แต่ว่ามันไปบปไล่หมดจังเลยมันติดตายขาทีแล้ <c oughs> น,นี่เฮาเนาะกำลังสีพยายามกับล้างสุดท้ายแล้วเนาะเมังสิมาเนาะมีทั้งหมดแปดล้างแปดอันเนาะ เบิองวัาอันต์แปดมสิมานมันนะโอ,มโอ้มันแทลเอ้มันน้อยน้อยนะนี่มันน้อยน้อยนะเนาะเนาะลังจากที่เหาาไปย้มกลับเนาะได้เล้วเนาะมาเบิ่งผ้นงานเขาเห่าไปสไลซยซ้ำไลซเนาะ รูปเลยเนาะลายีโต้เนาะลายามนูแล้วก็ตัวจอนตัวหนึ่งเนาะเนาะนี่คือพ้นงานเนาะแปดล้างเนาะแปดอันเนาะแปดอันกับหลักลายีโต้ถือว่าก็คุ่ม่าอยู่เนาะคุ่ม่าหยางอยู่ก็เหนื่อยสมควรเลย เนาะเอาเป็นจย่งไรติดตามคลิปต่อไปเนาะบายบาย